นิยายเสียง นิยายจีนโบราณ แนวแค้นรัก เรื่อง นางพญาเลือดหอม บทที่หนึ่ง ดอกเหมยในพายุหิมะ ท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือเมืองหลิงเจียงถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกที่หนาทึบ หิมะโปรยปลายลงมาไม่ขาดสาย ท่ามกลางความหนาวเหน็บนั้น มีหญิงสาวร่างบาง สวมชุดขาวล้วน เดินอย่างงดงามราวกับนางฟ้า เธอถือร่มกระดาษสีแดง ผมยาวดั่งน้ำตกโบกสะบัดตามแรงลม ใบหน้าขาวซีดไร้ซึ่งอารมณ์ แต่แววตาลึกๆนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด สิบปี สิบปีแล้วที่ข้ารอวันนี้ เสียงของเธอแผ่วเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ ชื่อของเธอคือ หลานเอ๋อ แต่ผู้คนในยุทธภพเรียกขานเธอว่า นางพญาเลือดหอม ด้วยเหตุที่ทุกครั้งก่อนการสังหารผู้ใด กลิ่นหอมเย็นของดอกเหมย จะลอยมาเตือนภัยก่อนเสมอ แต่ก็ไม่มีใครรอดพ้นจากคมกระบี่ของเธอได้ คืนนี้เองคือวันที่เธอจะล้างแค้นให้กับตระกูลหยวน ที่ถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นเมื่อสิบปีก่อน บทที่สอง เจ้าชายผู้ไร้น้ำใจ หลานเอ๋ยยืนอยู่หน้าปากคลองแห่งวังเก่าของตระกูลฉี ที่ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรือง ตอนนี้เหลือเพียงซากปรักหักพังและความเงียบเหงา เธอจำได้ดีว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการสังหารหมู่ในคืนนั้น ฉีเทียนเฟิง เจ้าชายตระกูลฉีผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นคู่หมั้นของเธอ แต่เขากลับทรยศด้วยการนำทหารบุกสังหารทุกคนในงานมั่น เพื่อชิงตำราพิชัยสงครามอันล้ำค่าของตระกูลหยวน ฉีเทียนเฟิง วันนี้เราจะแก้แค้น หลานเอ๋อกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ ทันใดนั้น ลมพัดกระโชกแรง กลิ่นหอมของดอกเหมยกระจายไปทั่ว รูปเงาของชายคนหนึ่งปรากฏขึ้นที่ปลายทางเดิน เขาสวมชุดดำผมยาวผูกมัดอย่างเรียบร้อย ใบหน้าหมองคล้ำแต่ยังแฝงความองอาจ นั่นคือฉีเทียนเฟิง ตอนนี้เขาคือจอมยุทธผู้โด่งดัง แต่ก็มีเพียงหลานเอ๋อเท่านั้นที่รู้ว่าเขาคือปีศาจร้ายที่แท้จริง หลานเอ๋อ นานแล้วที่เราไม่ได้พบกัน ฉีเทียนเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ หลานเอ๋อไม่ตอบ เธอชักกระบี่เงินที่ส่องประกายเยือกแข็งออกมา ถ้ามือของเธอแน่นไม่สั่นไหว วันนี้เจ้าต้องตาย บทที่สาม ดาบอาฆาต การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นอย่างรวดเร็ว กระบี่ของหลานเอ๋อเคลื่อนไหวราวกับเงาดำในคืนเดือนมืด แต่ละกระบวนท่านั้นอันตรายถึงชีวิต แต่วิทยายุทธของฉีเทียนเฟิงก็ไม่ธรรมดา เขาปัดป้องทุกการโจมตีได้อย่างช่ำชอง ทำไมเจ้าถึงทรยศตระกูลหยวน หลานเอ๋อตวาดขณะที่กระบี่ของเธอเฉือนผ่านอากาศ ฉีเทียนเฟิงหลบได้อย่างเฉียวเฉียด แต่แขนของเขาก็ถูกเฉือนจนเลือดไหล เรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่แบบที่เจ้าคิด โกหก หลานเอ๋อโจมตีใหม่คราวนี้เร็วและแรงขึ้น ทันใดนั้นฉีเทียนเฟิงกลับหยุดต่อสู้เขายอมรับคมกระบี่ที่พุ่งตรงมาที่หัวใจโดยไม่หลบหลีก หลานเอ๋อตกใจ จนแทบหยุดกระบี่ไม่ทัน ทำไม เจ้าจะไม่สู้อีกแล้วหรือ ฉีเทียนเฟิงยิ้มเศร้า สิบปีที่ผ่านมา ข้าแค่รอวันนี้ วันที่เจ้าจะมาเอาชีวิตข้าไป บทที่สี่ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ หลานเอ๋อสั่นสะท้าน เจ้าพูดอะไร ฉีเทียนเฟิงค่อยๆคุกเข่าลง เขาดึงเสื้อผ้าออก เผยให้เห็นแผลเป็นนับสิบทั่วร่างกาย ในคืนนั้นข้าไม่ได้ทรยศตระกูลหยวน แต่ข้าถูกบังคับให้ยอมช่วยพวกเขา เพราะพ่อข้าถูกจับเป็นตัวประกัน หลานเอ๋อหน้าแตก อะไร ข้ารีบกลับมาหลังจากรู้ข่าว แต่ก็สายไป ตระกูลหยวนถูกฆ่าหมดแล้ว ฉีเทียนเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด ข้าแสร้งเป็นคนทรยศเพื่อตามล่าคนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆ และวันนี้ข้าก็พบแล้วว่าใครคือผู้บงการ หลานเอ๋อรู้สึกโลกกำลังหมุน ใคร ลุงของเจ้า หยวนเหลียง บทที่ห้า หักมุมที่ไม่อาจคาดคิด หลานเอ๋อแทบทรุดลงทันที ไม่ เป็นไปไม่ได้ ฉีเทียนเฟิงยื่นสมุดบันทึกเก่าๆให้เธอ นี่คือหลักฐานที่ข้าเก็บไว้ หยวนเหลียงร่วมมือกับราชวงศ์เพื่อกำจัดตระกูลหยวน เพราะพ่อเจ้าได้ค้นพบความลับขององค์การแย่งชิงบัลลังก์ หลานเอ๋ออ่านไปน้ำตาไหลไป ความจริงที่โหดร้ายทำให้เธอแทบทนไม่ไหว หยวนเหลียงลุงผู้แสนดีที่เลี้ยงดูเธอหลังเหตุการณ์ครั้งนั้น กลับเป็นคนที่สั่งการฆ่าพ่อแม่เธอเอง แล้วทำไม ทำไมเจ้าถึงไม่บอกข้า เพราะข้าไม่อยากให้เจ้าเป็นเหมือนข้า ใช้ชีวิตด้วยความแค้น ฉีเทียนเฟิงพูด แต่เมื่อเจ้าเริ่มตามล่าข้า ข้ารู้ว่าไม่มีทางเลือกแล้ว บทที่หก บทอวสานของดอกเหมย หลานเอ๋อทรุดลงบนพื้นหิมะ ความแค้นสิบกว่าปี กลับกลายเป็นความโศกเศร้า เธอมองฉีเทียนเฟิงผู้ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยดวงตาที่เปลี่ยนไป แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป ฉีเทียนเฟิงเดินเข้ามาใกล้ ยกมือลูบแก้มเธอเบาๆ ข้ามีแผนจะล้างแค้นให้ตระกูลหยวน แต่ข้าอยากให้เจ้าอยู่ห่างๆ หลานเอ๋อจับมือเขาแน่น ไม่ ครั้งนี้เราจะสู้ไปด้วยกัน ท่ามกลางหิมะที่โปรยปรายลงมา กลิ่นดอกเหมยหอมเย็นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันหอมหวนด้วยความหวังใหม่ หลานเอ๋อรู้สึกจี๊ดในใจเมื่อรู้ว่าตัวเธอและยุทธจักรทั้งมวลถูกหลอกใช้โดยหยวนเหลียง ลุงผู้ทรยศที่ฆ่าพ่อแม่เธอ เพียงเพื่อแย่งชิงตำราพิชัยสงครามและสมบัติลับของตระกูลหยวน ทั้งหมดนี้เพื่ออำนาจ หลานเอ๋อขบฟันกรอด ฉีเทียนเฟิงยื่นกระบี่ให้เธอ วันนี้เราจะล้างแค้นด้วยมือเราเอง บทที่เจ็ด ศึกตัดบัลลังก์เลือด คืนนั้นเอง ทั้งสองบุกเข้าไปในวังลับของหยวนเหลียง ซึ่งกำลังจัดพิธีชิงตำแหน่ง จอมยุทธเหนือยุทธภพ มีทหารยอดฝีมือนับร้อยอารักขาเขาไว้ หยวนเหลียงยืนบนเวที สวมชุดสีทองอร่าม ใบหน้าไร้ความปราณี มาสายแล้ว หลานสาวคนดีของข้า หยวนเหลียงพูดทักหลานเอ๋อ หลานเอ๋อไม่พูดไม่จา ชักกระบี่ขึ้นมาฟาดฟันทหารที่ขวางหน้าอย่างดุเดือด เลือดสาดเป็นทางบนหิมะ ส่วนฉีเทียนเฟิงคอยระวังหลังให้เธอ ทหารล้มตายเป็นใบไม้ร่วง บทที่ แปด ตัวจริงปรากฏ เมื่อหลานเอ๋อฟาดฟันจนถึงบนเวที หยวนเหลียงกลับยิ้มเยาะ แล้วกดกลไกลับ กำแพงลับเปิดออก เผยให้เห็นร่างของหญิงสาวที่ถูกพันธนาการ แม่เจ้ายังไม่ตาย หลานเอ๋อแทบทรุดเธออุทาน อะไร หยวนเหลียงหัวเราะ ข้าแค่หลอกให้เจ้าคิดว่าเธอตาย เพื่อให้เจ้าฆ่ากันเอง ฉีเทียนเฟิงรู้ทันแผนการ จึงกระโจนเข้าหาหยวนเหลียง แต่ถูกทวนของเขาทิ่มจนเลือดพุ่ง หลานเอ๋อกรีดร้อง ไม่ ในวินาทีนั้นหยวนเหลียงยกทวนจะฟาดหัวแม่ของหลานเอ๋อ ตายด้วยกันดีกว่า หยวนเหลียงพูด แต่แล้วเสียงกระบี่กรีดผ่านอากาศ หลานเอ๋อใช้วิชาลับของตระกูลหยวน เพลงดาบสลับหิมะ ฟันมือหยวนเหลียงขาดสะบั้น เลือดกระฉูด นี่เพื่อทุกคนที่เจ้าฆ่า หลานเอ๋อจ้วงกระบี่ทะลุทรวงอกหยวนเหลียง เลือดพุ่งสาดกระเซ็นทั่วพื้นหิมะขาว หยวนเหลียงถอยหลังด้วยใบหน้าเบี้ยว เจ้ากล้าฆ่าลุงตัวเอง หลานเอ๋อตอบด้วยแววตาเยือกเย็น ไม่ใช่ลุง แต่คือปีศาจ เสียงล้มกระทบพื้นดัง ตุบ บทสุดท้าย บทเริ่มใหม่ แม่ของหลานเอ๋อรอดชีวิต แต่ฉีเทียนเฟิงบาดเจ็บสาหัส หลานเอ๋อกอดร่างเขาไว้ อย่าตายนะ เรายังมีเรื่องต้องทำด้วยกันอีกมาก ฉีเทียนเฟิงยิ้มเจื่อนเลือด ข้า สัญญา บนฟ้า หิมะยังคงโปรยปราย แต่คราวนี้ ดอกเหมยที่ร่วงหล่นกลับเบ่งบานอีกครั้ง บางครั้ง การล้างแค้นก็ไม่ใช่การฆ่าเพียงอย่างเดียว แต่คือการปกป้องสิ่งที่เหลืออยู่ด้วย จบบริบูรณ์ พบกันใหม่ในนิยายเรื่องใหม่ๆ